ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
นี่จะเป็นทุ่งนาแถวบ้านนอกเขานะจ๊ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องไป ทั่วประเทศทั่วโลกนะจ๊ะ พี่น้องจ้าวันนี้สิพาคุณลุง ไปแจก อาหารเสริมนมนักเรียนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้นักเรียนหยุดนะคะเนาะ หยุดเพราะว่าสถานการณ์วิบวับมันหลายนะคะแต่พักกันเรียนออนไลน์อยู่บ้านเนาะค่ะ พอดีป้ากับลุงก็เลย สิพากันเอาอาหารเสริมนมไปแจกลูกๆนะคะอยู่ตามหมู่บ้านนะคะ ตามชนบทนะคะเนาะแต่กับบ่หลายดอกจ้าพี่น้องนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมอากาศดีดีพี่น้องจ้าเบิ่งป่าสิทายให้เบิ่งค่ะ เบิ่งบรรยากาศค่ะบรรยากาศแถวบ้านนอกค่ะแถวชนบทเฮานะคะเนาะ อากาศดีค่ะ อากาศดีเย็นสบายค่ะ นะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์หยุดสุดสัปดาห์นะคะ ค่ะ ชมบรรยากาศตามตรงหน้าเฮาค่ะนี่ค่ะ ถนนเส้นนี้ก็ระหว่างศรีสะเกษกับอุบลนะคะ ค่ะเฮาแลนทางตรงก็เอิ้นว่าถนนหมายเลขยังก็ลุง
226
ถนนหมายเลข226นะคะ เส้นนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่ไปถึงอุบลนะจ๊ะเนาะเข้ากับสียุในระหว่างเขตจังหวัดศรีสะเกษนี่จ้ะนะคะ การ อย่างก็คมนาคมก็เจ้าก็มีการซ่อมแซมถนนหนทางดีอยู่ค่ะนะคะ มีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆฮอดทงไฮทงหน้าค่ะ เดี๋ยวป้าสิทายเบิ่งบรรยากาศทงหน้าให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อค่ะ บ่ได้ปั่นจักรยานเลยนะคะ แต่ระวังนี่ค่ะ มีโซเฟอร์สุดหล่อค่ะ โซเฟอร์สุดหล่อไปนำกันค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศภายในหมู่บ้านนะจ๊ะพี่น้องนี่ค่ะ มันก็สิมีเขาก็สิมีการทำไร่ทำนาอยู่ข้างๆถนนก็มีนะจ๊ะเนาะ บรรยากาศแถวบ้านนอกเข้าค่ะ บรรยากาศแถวอีสานค่ะแถวอีสานค่ะ อยู่กันแบบพี่แบบน้องนะคะ กันแบบพี่แบบน้องนะคะ มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะอยู่แถวบ้าน ชนบทเฮาเนาะค่ะก็สิมีความสุขไปอีกแบบนะคะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกหอมปลูกผักนะคะ เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดค่ะหากิน ได้โดยที่ บ่ต้องซื้อขายนะคะ ตรงไปเลยจ้าคุณลุงก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะจ้า หมู่บ้านค่ะ หน่อย ตามชนบทส่วนมากกสิเขาไปเรียนในเมืองนะคะเนาะเขาไปเรียนในเมืองค่ะ ก็ดีอย่างหนึ่งค่ะก็มีรถค่ะมีรถรับส่งนะคะ มีรถรับส่งมารับหอดบ้านแล้วก็ไป เรียนในเมืองเนาะค่ะเนาะ เขาตามซอกตามซอยค่ะ ลืมวิ่งผ่านในวัดไปนะเมื่อกี้นะ คุณลุงและผ้าอ่อมค่ะ <laughs> เข้าไปได้ เขาผ่านวัดมาก บรรยากาศ นั่นแหละถนนตรงนี้เรา มาผิดวัดก็ได้ เด็กหน่อยก็คิดฮอดคู่ค่ะ คู่ก็คิดฮอดเด็กหน่อยค่ะ ฝนก็ตกลิ่นๆปล่อยๆเป็นตะนอนเว้นแห้งจ้ะมานี่เป็นตะนอนพักผ่อนนอนเว้นนะจ๊ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะพี่น้องจ้านะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามนะคะกดสั่นกระดิ่งนะคะในช่องลุงป้าพาปั่นเนาะค่ะเนาะ เพื่อสิว่าให้พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะเด้อพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า